สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มีนะครับ รถแมคโครขนาดเล็กนะครับ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะครับคันนี้เป็นขนาด 7 ตันนะครับ KOBELCO SK 70 SR นะครับ Mark 8นะครับคันนี้ เข้ามาใหม่เลยนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับคันนี้ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นจะเป็นทรงแบบตัวกลมๆนะครับ ถ้าเป็นรถบ้านเราก็จะเป็นตัวท้ายยาวนะครับ นี่ครับ ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับตัวนี้ ถึงจะเป็นท้ายสั้นนะครับ แต่เขาก็พัฒนาพวก ช่องเปิดอะไรนะครับ ให้มัน กว้างนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ การ service ก็จะไม่ยากนะครับ ถึงว่าจะเป็นรถท้ายสั้น นี่ครับรถท้ายสั้นไม่ได้น่ากลัวนะครับ สมัยใหม่นะครับ เขาพัฒนาไปเยอะจริงๆนะครับตัวนี้ นี่ครับ ช่องเปิดกว้างเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น Isuzu นะครับ 4LE 2นะครับตัวนี้4 สูบนะครับ ระบบก็มีระบบแอร์อะไรครบเลยนะครับ รุ่นใหม่ ขับสบายครับ ช่วงล่างนี่ก็ สีสวยๆเดิมๆหมดเลยนะครับ แผลก็ยังเงาๆนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ถังโซล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ เอาไว้เก็บพวกที่อาจจะระบีอะไรได้นะครับ ใบแท็กก็เป็นแบบ ใบ standard นะครับหุ้มเกียร์ยางนะครับเดินถนนได้นะครับ สบายๆเลยไม่ต้องทะเลาะกับทางหลวงครับ control ก็จะเป็น control น้ำมันนะครับ นุ่มมากนะคันนี้ ลองขับที่นี้ก็เร็วนะครับ ชั่วโมง 4,000 กว่าๆเท่านั้นนะครับ หัวเก่งก็เหมือนตัวพวก135ตัวใหญ่อย่างนั้นเลยนะครับ เหมือนกันเลย ยังไงก็ใครที่กำลังมองหานะครับรถขุด ขนาดประมาณ 6-7 ตันนะครับ ตัวนี้ก็ขับดีมากเลยนะครับทีนี้ผมลองแล้ว มาลองดูลองขับลองเทสได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ครับคันนี้ เรานำเข้ามาเองนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะเป็นรถจีนรถอะไรนะครับ ขอบคุณครับ